สบายดีจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆ FC ทุกคน มื้อนี้มีสองเวียก เวียกหนึ่งก็คือ ไปเบิ่งอุปกรณ์ให้เอื้อยอยู่ในตัวเมือง เวียก อุปกรณ์การเกษตร ส่วนเวียกที่สองและแม่นไปฮับหมู่เอื้อย เพิ่นสิเดินทางมาอุดร ข้ามทางบึงกาฬเนาะ แล้วเพิ่นก็ขึ้นรถมาต่อมาลงอยู่อุดร ก็สิไปฮับเพิ่นอยู่แถว บขส. แถวเซ็นทรัล เพิ่นสิเดินทางต่อไปกรุงเทพ ไปหาหนุ่มๆ อยู่กรุงเทพ <laughs> เพิ่นเดินทางไปครั้งแรกเด้นี่ ไปกรุงเทพนี่
กล้าขนาดนี้
<laughs> เพิ่นก็กล้าขนาดเลยเนาะ ตอนนี้ <laughs> ขึ้นเครื่องบินครั้งแรกพร้อม แม่นแท้บ่ เฮาต้องถ้าถามเจ้าโตเด้นี่
ได้ยินว่าจั่งนั้น ได้ยินข่าวว่า
ได้ยินบอกอันพี่สาวว่าแนวนั้นเนาะ ก็เดี๋ยวเฮาออกเดินทางกันเลย
มันมีแต่
ตอนนี้เวลา 11 โมงแล้วพี่เอก มาใกล้สิฮอดแล้ววะ เจ้าคิดว่า
บ่ เฮาสิไปหาของเฮาก่อน แกมาไกล แกถ่าอยู่เซ็นทรัลนะ
เดี๋ยวเฮาสิออกไปหาของเฮ็ดของทางการเกษตรให้พี่สาวก่อน เป็นจั่งใดเพาะ มาใส่น้ำมันอยู่นี่
บริการของราคา คือว่าเขาบริการหลังแวนรถแวนหยัง คือว่าดีแล้ว ลาวเขาบ่เฮ็ดแล้ว เอาแต่เงินได้แล้ว
<laughs> อีพ่อมาเห็นเติมน้ำมันอยู่ไทยนี่ เพิ่นมีการล้างกระจกหน้ารถให้พร้อม อีพ่อว่า โอ้ ดีแล้ว อยู่ลาวนี่บริการบ่เป็นแนวนี้ซ้ำ บ่ได้ล้างกระจกให้ซ้ำ เติมน้ำมันแล้วก็หนี <laughs> ใสกิ๊กเลยเนาะ กระจกหน้ารถ ทะลุปรุโปร่ง
เอาข้างหลังนะพี่
ข้างหลังนำแล้ว
เออ เขาบริการดี
พี่ หนูคือเขินแท้
เป็นไง
จักแหละ ไปใส่น้ำมันรถแต่ละบ่อนกะเป็นพัน เขายังบ่ซื้อ
ข้างหลัง
มานี่ มาเบิ่งเครื่องพ่นปุ๋ย ອັນນີ້ຢູ່ໃນຕົວເມືອງ ບໍ່ຮູ້ເລີຍເນາະວ່າຢູ່ຖະໜົນເສັ້ນໃດ ແຕ່ວ່າພີ່ສາວເອົາໄປຫົດປຸຍຢູ່ນາເຂົ້າເນາະ ແລ້ວລາວຄິດວ່າລາວຢາກໄດ້ເຄື່ອງທີ່ເບົາໆ ເພາະວ່າຊິໃສ່ປຸຍແລ້ວແບກໃສ່ທາງຫຼັງແລ້ວຍ່າງໄປພົ່ນແນວນີ້ເນາະ. ອັນນີ້ເປັນເຄື່ອງໃຫຍ່ເລີຍ ເຄື່ອງໃຫຍ່ເລີຍ. ກໍໃຫ້ອີ່ພໍ່ເບິ່ງ ເພາະວ່າອີ່ພໍ່ຊິເປັນຜູ້ໄປຊ່ອຍພີ່ສາວເຮັດນາເດ້ນີ້.
อันนี้พ่นเมล็ดข้าวค่ะ พ่นปุ๋ย
ໂອ້ ອັນນີ້ໃຫຍ່ສຸດເລີຍ ໃຫຍ່ສຸດເລີຍ. <laughs>
บ่ต้องลงมายกข้างล่าง พี่ยกอย่างนั้นบ่ได้หรอกค่ะ ลงมายกข้างล่างเลย
ເຫັນແລ້ວເຮົາກໍຍັງບໍ່ກ້າຕັດສິນໃຈຊື້ທັນທີເນາະ ເພາະວ່າຮ້ານນີ້ນີ້ມີແຕ່ເຄື່ອງໃຫຍ່ໆ. ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງຮ້ານອື່ນຕື່ມ.
ເລີຍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເປີດ.
อ๋อ แบบถือว่าใหญ่อยู่เนาะ แต่ว่าในภาพเฮาบัดเหลียวเบิ่งคือจั่งมันน้อย เขาบ่เทียบให้เบิ่งนะ
บ่แล้ว แต่มันติดจักเลย คันมันตัวน้อยอะ มีแต่เต้าซื่อๆ มันบ่มีจักตัด บ่มีจักอันนั้นพ่น
ຮ້ານລາວກໍມີເຄື່ອງ ແຕ່ເຄື່ອງໃຫຍ່ໆເນາະ ຫຼືວ່າເປັນນຳເຮົາ ເຮົາກໍບໍ່ເຄີຍຊື້ຂອງແນວນີ້ຢູ່ແລ້ວຫັ້ນນະ <laughs> ກໍເລີຍບໍ່ຮູ້ວ່າຈັກພົ່ນ ເຄື່ອງພົ່ນປຸຍມັນຕ້ອງຂະໜາດນ້ອຍສຸດປະມານໃດ ໃຫຍ່ສຸດປະມານໃດ ແລະ ສ່ຳໃດຊິພໍດີລາວ.
มันก็เขียนบอกอยู่ว่า
ເພິ່ງອອກມາແຕ່ບ້ານນີ້ ເພິ່ງໄດ້ມາເບິ່ງຮ້ານແລກ. ຮ້ານສອງ ພີ່ເອກຊິພາໄປແວະບ່ອນໃດນໍ? ຢູ່ໃກ້ນີ້ບໍ່?
ใกล้ๆ กับที่เราซื้อวันนั้นน่ะ ซื้อเครื่องตัดหญ้า
อ๋อ
อะไรคะ
ดูเครื่องพ่นปุ๋ย
ค่ะ เอาเป็นเม็ดเนาะ พ่นน้ำ
พ่นน้ำ
เอาสี่จังหวะหรือสองคะ ถ้าสี่จังหวะจะเป็นแบบนี้ค่ะ พ่นข้าวค่ะ อันนี้พ่นน้ำค่ะ ของเราต้องแบบโน้น
อันนี้เป็นเครื่องพ่นน้ำ อันนี้เพิ่นมาตั้งแบบนี้ ร้านนี้
อันนี้กี่จังหวะครับ
ของเยอะ
ตัวนี้สี่ค่ะ
สี่ใช่ไหม
ค่ะ ถ้าสองจังหวะจะเป็นรุ่นนี้ค่ะ
อ๋อ ตัวนั้น
ใช่ค่ะ แต่เป็น 26 ลิตรเหมือนกัน
อ๋อ นี่สี่จังหวะ
ยี่ห้ออะไรครับ
ตัวนี้ของปลาแรดค่ะ ใช้ดีค่ะ มีอะไหล่พร้อม
สีน้ำเงินกี่จังหวะอะไร
สีน้ำเงินเหรอคะ อ๋อ ถ้าพ่นก็จะเป็นสองจังหวะค่ะ เสียงมันก็เงียบ ประหยัดน้ำมัน
ไม่ได้ใช้เอง พอดี
ค่ะ
ฝั่งนู้น ฝั่งลาว
อ๋อ ค่ะ
ฝากซื้อ อ๋อ เดี๋ยวถามเขาก่อน
ค่ะ พ่นเม็ดพ่นน้ำได้ พ่นข้าวเปลือกได้
พ่นข้าวเปลือก
ค่ะ ได้หมด
พ่นปุ๋ย
พ่นปุ๋ยเม็ดปุ๋ยน้ำได้หมดค่ะ น้องนี่ก็อยู่ฝั่งโน้นเหมือนกัน
อยู่ฝั่งลาวอ่ะ
เออ ก็ใช้เหมือนกัน
อ๋อ อันนี้เพิ่นก็เป็นคนลาวคือกันผู้ชาย
ค่ะอยู่เวียงจันทน์
สังทอง เออสังทอง
อยู่สังทอง
เมืองใหม่นะ
ค่ะ
เมืองสังทอง
ฮัลโหล เออมาเบิ่งแล้วเด้ เคยเห็นของจริงบ่ของจริงใหญ่เด้ เปรียบเทียบ
26 ลิตรมาตรฐาน
เปรียบเทียบกับพ่อผมด้วยน่ะ
โอ้โบราณดีกว่า
ให้เอ็มเอาให้เอาเลยก็ได้เอกเอาตัวชี้จังหวะก็ได้
เอาสี่จังหวะเนาะมันใช้ดีกว่า
เอาสี่จังหวะ
ประหยัดน้ำมัน
ลดได้เท่าไหร่ครับ
4,000หนูคิดได้3,900หนูไม่ได้ลองผ่านหรอกค่ะประเดิมเช้า
เพิ่นลดให้ได้3,900ว่าซั่น เอาลองต่อรองเพิ่นเอาเด้อ
โอ้ยเด็กน้อยก็อยู่บ้านนางนั่นแหละไม่ได้ร้องผ่านหรอกจ้าคิดให้3,900เนาะ
สองใบ220
ค่ะ เดี๋ยวติดเครื่องลองเครื่องให้นะ ใช้ง่ายประหยัดน้ำมัน
เลขใบก็มีเลขใบก็ใบละร้อย
แล้วน้ำมันเครื่องจะเอาไปด้วยไหมขวด140 บาท ของฮอนด้า เอาไว้ใช้เปลี่ยนของตัวมัน ฮะ อ๋อมีแล้วเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวลองเครื่องให้ก่อนเด้อ เออ อ่ะเปลี่ยนลองเครื่อง
เดี๋ยวลองเครื่องเบิ่ง
ค่ะลองเครื่องให้
เครื่องใหญ่อยู่เด้น่ะ
ใช้ง่ายค่ะตัวนี้ดี
ตัวนี้มันใส่ได้จักโล
เพราะว่าก็ส่ง
26ค่ะ
มาส่งมาอยู่
ค่ะ
พนักงานกับคนลาว เสื้อขาวไปกับพ่อ
อ่า
โอ้16 กิโล
ค่ะ
ได้บ่พ่อ สะพายหลังได้ยนบ่
อันนี้หลังจากที่พี่ๆ FC คอมเมนต์มาเยอะ ว่าให้พี่สาวจับแขนทำไมไม่ใส่สะพายวันนี้ออกมาข้างนอกก็เลย ใส่สะพายให้เพื่อน อาการตอนนี้พี่สาวก็สามารถงอแขนได้หลายกว่าเก่าพอสมควร เพราะว่าทุกๆมื้อตอนเช้าสิตื่นมา ออก กายกรรมหัดแขน
ตาแรก ค่ะ ใช้ดีค่ะตัวนี้
เพิ่นกำลังประกอบให้เบิ่งว่า
โอ้
เฮ็ดจั่งใดใส่อิหยัง
ไปส่งให้จ่า
เพื่อทดลองเครื่อง
เมื่อวานจ่าลืมแต่ไม่เอาบินแวตนะ ไม่อันนั้นพ่นน้ำคนละอันนะคะ
เฮาก็สุดท้ายก็มาได้อยู่ร้านที่สอง ร้านนี้ก็อยู่บ่ไกลจากร้านที่เฮาซื้อเครื่องตัดหญ้า สุดแล้วนี้ที่พี่สาวซื้อข้ามฝั่งลาว มาบัดนี้ก็มาซื้อ ร้านใกล้ๆกันนี่แหละเนาะ มาซื้อเครื่องพ่น ปุ๋ยนา อันนี้ก็คือ ถอยมือหนึ่งเลย <laughs> สุดแล้วนี่ได้เครื่องฮอนด้าไปบ่พอ
ยังเชื่อมั่นสินค้าไทย
พี่สาวกับอีพ่อนี่เฮ็ดนานี่ก็ยังมีความเชื่อมั่นกับสินค้าไทยพอสมควร เพิ่นจะทำการเปิดเครื่องละ
นี่จะเป็นคันเร่งพ่อ คันเร่งเร่งเครื่อง อันนี้จะเป็นตัวปล่อยระหว่างกันปล่อยเม็ด ปล่อยเม็ดให้มันออกน้อยออกหลายนะ
อันนี้เพิ่นบอกอีพ่อว่าอันนี้เป็นคันเร่ง สีดำเป็นไอ้ปล่อยปุ๋ย ปล่อยเมล็ด ปล่อยเยอะปล่อยน้อยก็กดสีดำ
หลายมันก็จะออกหลาย
มันออกหลาย แต่ว่ามันมา
เอาได้
เสียงมันก็นิ่มดีเนาะ เครื่องพ่นปุ๋ย ถึงเครื่องนี้สิเป็นของไทยหรือของจีน แต่ว่าเฮาคนลาวเฮามาซื้อนี่ มาซื้ออยู่ไทยนี่ก็เชื่อมั่นเนาะว่าสิใช้ดี บ่ว่าสิเป็นอิหยังกะอย่า
ลุงสงสัยอะไรถามได้เด้อ
พ่อ เป็นแนวใด เป็นแนวใด งึกหัว เออ ได้ละ เครื่องนี้ละ
เม็ดนะ นี่หันเข้าแทน
แล้วตัวนี้ใส่น้ำ
ใช่ ใส่น้ำ
เออ เข้าใจ เข้าใจ
แล้วก็เสียบรูนี้ นี่ ก็ใส่ตัวนี้แทน
แทนใส่น้ำ
ใช่ เพราะว่ามันจะต่างกันเลย เพราะว่ามัน
เดี๋ยวหาให้ค่ะ
เอาปล่อยเมล็ดอย่างเดียว
เอาตัวนี้ลงเนาะ
เปลี่ยน ไปเอาลังมาของมาม่าไม่ของบอส
เอามันลงที่
ให้เราให้เป็นเบ้าเอง แล้วก็สายนี่มันเสียบแทนนี่ ก็อันนี้ก็มาต่อไปหัว นี่ก็จะเป็นปล่อยน้ำออก แล้วก็ปล่อยตัดน้ำมา
ตอนนี้อ้ายผู้ชายเพิ่นกำลังบอกอีพ่อเนาะว่า อันใดมันเป็นอันใด อันใดปล่อยเมล็ด อันใดปล่อยน้ำ อันใดคันเร่ง อันใดปล่อย
นี่ก็ลงแทน
เมล็ด
เข้าใจป่ะ
เออ ปลดตัวนี้ออก
ใช่ ถอดน็อตสองตัวนี้ขึ้น แล้วก็ยกขึ้น
ยกขึ้น เอาตัวนี้เข้า
เอาตัวนั้นออก แล้วก็ตัวนี้ใส่แทน
เอาตัวนี้ใส่แทน
อยู่ข้างนี้
เออ ใส่ลงทางนี้
ก็ลงไปบอกเลยว่ามาฝาก
ใส่ลงทางนี้
แล้วก็สายนี้เสียบใส่
โอ้ มันใส่อยู่ลุ่มอีก
ใช่ ยกถังนี้ขึ้น
เจ้า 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 เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว
แค่นั้นแหละ ไม่เข้าใจแล้วก็ดูคู่มือ ถ้าคู่มือไม่ก็ดีก็เข้ายูทูบ
เรียนรู้
เครื่องยังส่ำนี้แล้ว ถ้าใส่ก่องสิใหญ่ส่ำใดเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่ง <laughs> อีพ่อสิเอาข้ามฝั่งลาว <laughs> ขึ้นรถทัวร์ รถโดยสารระหว่างประเทศเนาะ ข้าม เอาเครื่องพ่นปุ๋ยข้ามไป เบิ่งทางนี้แหน่ นี่ทางนี้นี่ โอ้ คำไข่นี่เอนจอยหลาย คือเด้ไข่นี่ นั่งอยู่นี่คือ <laughs> ถามเพิ่นบ่ว่าเพิ่นรับคนเติมเพิ่มบ่หั้นนะ
พนักงานขาย
เออ <laughs> บ่ ถ้าบ่เกาะแขนนี่ก็คือพนักงานขายเลยหั้นนะ คือ
ซื้อซื้อแหละ ซื้อหนี
โอ้ <laughs> เขาสิให้มาเป็นพนักงานเช็ดถูแทนบัดนี้
มาขายเครื่องนี่อยู่เมืองสังทอง
อ๋อ
เมืองสังทองก็แม่นแขวงอันน่ะ ไซสมบูรณ์
อ๋อ ลาวมาไกลเนาะ
ผู้บ่าวลาว แต่กี้มันขึ้นกับนครหลวงนี่ เดี๋ยวนครหลวง
ในกล่อง โอ้โห กล่อง กล่อง กล่องมันเลย
เป็นเดือนเป็นปีนะ พ่อก็เทน้ำมันออกจากถังมานี่ แล้วก็บีบน้ำมันออกในกระโบออก แล้วก็
เทตรงนี้มันสิไปเทแนวใด
แล้วก็หั่นอันนี้ออกแล้วก็เทออกเลย
เออ หั่นนี่ออก
ทางที่ดีก็เลยติดเครื่องให้น้ำมันออกจากคาบูให้มันหมดเลย แบบพักเครื่องเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเป็นปีไปเลยนะ เครื่องมันจะไม่มีปัญหา
เออ แปลว่าคันเฮาหัวยามนะ ยามดำนาแล้วนี่ มันได้เอาออกติ
ครับ ไม่ เผื่อไม่ครับ ถ้าปั๊มในคาบูมันตันรูน้ำมันน่ะ
เพราะคิดว่า พ่อคิดว่าเขาปะไว้อยู่เลย แต่บ่อันบ่เอาออกนะ
ทางที่ดีก็เอาออกเลย เพราะว่ามันจะทำให้สายน้ำมันมันแข็ง แล้วน้ำมันก็จะไม่ขึ้นสะดวก
เฮาก็ดึงตัวนี้ออกตัวนะ
ดึงมันดูอะไรมันก็แตก เพราะว่ามัน
มันแตกอะ มันผิวเนาะ
ครับ ทางที่ดีก็ติดเครื่องให้มันดับเองเลย
ให้น้ำมันตัวนี้เบิดเนาะ
ไม่ เขาก็เทออกใส่
เฮาเทออกแล้วเฮาก็ติดให้มันดับไปในตัวมันเด้อ
ใช่ ทางที่ดีเลย
ตัวนี้ว่าสิใช้งานมันต้องได้เปลี่ยนน้ำมันไหม
ก็มันดำแล้วก็เปลี่ยน ทางที่ดี
เออ เฮาใช้งานทีหนึ่งสองเทื่อแล้วเฮาเปลี่ยนโลด
มันดำก็ดีเลย
เพราะว่าบ่ให้
รักษาเครื่องมัน
บ่ให้แหวนมันอันนั้นอันนี้
การสึกหรอข้างในมัน ทางที่ดีเลย
เออ คันเฮาไปปะน้ำมันเก่าแล้วมันแบบเฮาพ่นผ้า
ใส่ ใส่ผ้าออกมาล่ะ
ใส่หินให้น่ะ ครับผม
เรียบร้อย
ทางที่ดีเลยก็เอาน้ำมันออกให้หมด
เจ้า
นี่เลย
สมัยนี้เนาะ
นี่เจ๊
ทันสมัย ใช้อันนี้มันไวเนาะ
อาชีพเราเนาะ
แม่น
เจีย <laughs> อันนี้เขาเจียเลย คนลาวเอิ้นเจีย คนไทยเอิ้นสะพายหลัง ใส่กล่อง ใส่กล่อง
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวขันออก
มาแบบนี้ เรียบร้อย เป็นไงพ่อ ก่องใหญ่บ่ เจ้าสิได้เอาไปได้นี่
เอาไปก็ใส่รถเมล์
ก่องใหญ่
เสียเงินให้ค่ารถเมล์ละ 100 เลย
ส่ำนี้หวา
ฮะ น่าจะประมาณ 500 โล เคยเอาเมืออยู่
ส่ำนี้ประมาณ 500
เป็นบางคันก็ที่รถลาวก็ได้เสีย คันที่รถไทยก็ รถไทยได้เสีย รถลาวน่าจะไม่ได้เสีย
อ๋อ
เสีย 100 เวลาฮอดร้านเฮาบ่อยากหามรถ
ประมาณ 100 ลาวว่าประมาณ 500 ค่าขึ้นรถเมล์
เคยเมืออยู่
รถคันนั้นเลยค่ะ
ได้ปะ
ขอบคุณนะคะคุณลุง
ได้ละ
ค่ะ
ไป เฮาได้ของแล้ว กลับบ้าน เนี่ย อยู่หั่นบ่แม่นน็อตล่างติอ้าย
มันมีเครื่องอยู่
อ๋อ
ใช่ครับ ได้ประกอบดีแล้ว
เอ้า อ้ายอยู่มาเฮ็ดเวียกอยู่อุดรโดนแล้วหวา
ก็ปีกว่าแล้ว
ปีกว่าละ
ใช่
ไม่กลับบ้านเหรอ
ถ้ากลับอยู่สงกรานต์ก็กลับอยู่
อ๋อ สงกรานต์นี้กะสิกลับแม่นบ่ โดย
ทางร้านมันก็ปิด
โดย ขอบใจ ไปเฮา บ่มัดก็ได้ แล้วแล้ว เฮาซื้อเครื่องพ่นแล้วแล้วเนาะ เสร็จไปงานหนึ่ง ยังอีกงานหนึ่งก็คือไปหาเพื่อนพี่สาว ที่เพิ่นจะเดินทางมา มื้อนี้อากาศก็ยังบ่ฮ้อนหลายเนาะ หรือว่าเฮาอยู่ฮ่ม <laughs> ตลอดบ่ อ้าว ตังทอน 100 บาท ตอนนี้เพื่อนพี่สาวยังเดินทางมาบ่ฮอดเนาะ เพิ่นฮอดจังหวัดหนองคายแล้ว จากจังหวัดหนองคายเดินทางมาอุดรก็ใช้เวลา 1 ชั่วโมงปลาย เฮาก็เลยลงมากินข้าวเที่ยงอยู่ด้านลุ่มนี้ ถ้าเพิ่นก่อน มื้อนี้นี่ฮ้อนฮ้อน อากาศตอนเที่ยง รถก็หลายหลาย น้องได้ไปหาที่จอดรถพุ้น ได้ชั้น 5 เลย <laughs> อันนี้ก็เป็นอาหารเอื้อยกิน อันนี้มีหยัง อันนี้เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟ มะหมี่
มะหมี่ อีพ่อได้ข้าวขาหมู ข้าวขาหมู มาเด้อ กินข้าวนำกัน อีพ่อว่า มาเด้อ มากินข้าวเที่ยงนำกัน คนก็บักหลายๆ อยู่โฮงอาหาร ตอนนี้เพิ่นกำลังหลั่งไหลมากินข้าวเที่ยงเลย
เขาถ่ายอยู่เซ็นทรัล
ฮะ
เขาถ่ายอยู่เซ็นทรัล เขาถ่ายอยู่เซ็นทรัล
เฮากะกินข้าวท่า แล้วก็มาท่าหมู่เอื้อยอยู่เซ็นทรัลเลย เดี๋ยวน้องขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อ ตอนนี้เพื่อนพี่สาวเพิ่นเดินทางมาฮอดอุดรแล้ว ตอนนี้กำลังไปหาซื้อข้าวกินอยู่ ให้เพิ่นกินข้าวกินน้ำซะก่อนเนาะ แล้วเฮาจั่งมาสอบถามเพิ่นนำกัน <laughs> พร้อมหรือยังคะ
เอายัง เอาให้เผลอๆ ลม
คุยธรรมดาคุยปกตินะครับ
เออ ตอนนี้หน้าเราก็ บ่แม่น ต้องถามก่อนว่า
เทื่อแรกเนาะเทื่อแรก
ฮะ
เอ้ยนะบ่เคยเออ
เออเอาอ้าวยังบ่ได้ถาม ยังบ่ได้ถามเลย
เนาะ ก็เข้าใจแต่บอกไว้ก่อนอะเนาะยานแบบมันก็ต้องอันมันก็งักแน่
เออ อืม หมู่กับใครตอนนี้เพิ่นกินข้าวอิ่มแล้ว เดี๋ยวเราถามชื่อเพิ่นซะก่อนค่ะ <laughs> เอื้อยชื่อหยัง
นะ
เอื้อยหน้า เอาหน้าอันมาอุดรดูบ่ข้ามมาทางนี้
แต่เทื่อที่สามแล้ว
เทื่อที่สามแล้ว เพิ่นอันข้ามบึงกาฬดูบ่ข้ามทางบึงกาฬ
ข้ามตลอด
ข้ามตลอดชินเลยเนาะ ข้ามมาอุดรนี่ข้ามมาสามเทื่อ
อันนี้ไหม
หนีบเลยเหรอ
เอาวางไว้ตรงโทรศัพท์
เออโทรศัพท์ก็ได้ บอกเลยว่าน้องนี่บ่ได้เตรียมคำถามมาพี่เอกอยากรู้หยัง
เขาถามว่าจะไปกรุงเทพครั้งแรกบ่ไป
อืมมาหน้าไปกรุงเทพครั้งแรกบ่
ครั้งแรก
ก็จริงจังนะ
เอา ตั้งสติเนาะตอบเนาะ
เออ จริงจังในการตอบนะ
เอ้าอุดรนี่เคยมาบ่ อุดรเคยมาอยู่บ่ครั้งที่เท่าใด
เคยเคย เคยมาแล้วเทื่อที่สามแล้ว
เทื่อที่สาม
อืม
แม่น
บอกมาใส่มากเส้นทัด
มาเซ็นทรัล
อ๋อ
มาเซ็นทรัลมานอนแล้วก็ไปเลาะเลาะอยู่ดีเท่า
อ๋อ
บัดนี้ที่สิไปกรุงเทพนี่กรุงเทพบ่เคยไปเลยแม่นบ่
บอ
ครั้งแรก
ครั้งแรก
ฮะ
โอ
ตื่นเต้นบ่
้
ตื่นเต้นบ่
ก็ตื่นเต้นอยู่หน่อยนึง
บ่
โอ้
แล้วเครื่องบินขึ้นครั้งแรกแล้วบ่
แม่นขึ้นครั้งแรก
อืม
เฮ้ยแสดงว่าใจกล้าเติบ
เออ
มีแพลนบ่ว่าสิไปเที่ยวไสแหน่
ไปเที่ยวพัทยา
ยังก็
ไป
อ๋อ
พัทยา
พัทยา
เตรียมชุดว่ายน้ำไว้ไปล่ะ
โอ้
อืมชุดไปทะเลมันบอก
มีแล้วสุดหนึ่ง
อ๋อเดี๋ยวเตรียมแล้ว
โอ้ยกาสิไปเล่นทะเลเนาะ
อ๋อ
ทะเลเนี่ยมันก็สิออกไปชลบุรี
แม่นๆไปชลบุรี
อืม อ๋อพี่เอกที่ได้ยินนี่ก็คือคำไข่ก็อยากไปนำได้นี่บ่เคยไปคือกันแม่นบ่
อีหยัง
เจ้าว่าเจ้าอยากไปนำก็บ่เคยไปคือกัน
หมายถึงทะเลระยอง
หมายถึงพัทยา
เออพัทยา
พัทยา
แม่นบ่แม่น <laughs> อยากไปนำกันอีก
แม่น ยังบ่เคยไป อยากไปอยู่แต่ย้านไปฮอดเลยไปเที่ยวมึงอยู่โรงพยาบาลเถอะ
ไป
แต่ว่าคนนี้นี่ร่างกายบ่พร้อมเนาะ <laughs> ไปนำบ่ได้
แต่ใจสู้เด้
แสดงว่าถ้า3 มื้อนี่พัทยาก็เบิดแล้ว บ่ได้เที่ยวแล้วกรุงเทพเพราะกรุงเทพเนี่ย
บ่ได้เที่ยวบ่ไปเน้นไปพัทยาเลย
อ่า อืม
บ่ได้เที่ยวเพราะ ไปนี่ลงรถล่ะค่ะขึ้นรถต่อไปพัทยาเลย
อ๋อ ไป
โอ้
ไปนี่ จุดมุ่งหมายไปตามหาหัวใจบ่
<laughs>
<laughs> ไปหาญาติมันบ่
อืมไปหาเพื่อน
เราหาเพื่อน
อืม
หนุ่มๆบ่
<laughs>
เป็นคน
อืม
ปากซันเนาะ
ปากซัน
เป็นหมู่คำไผ่พี่สาวคำลา
อืม
อ้าวเฮาไปปากซันก็บ่เคยเจอจักเทื่อ
แม่นก็บ่ค่อยเจอจักเทื่อ
เธอบ่โทรบอกเนาะ
คืออาจสิเจอบ่รู้จัก คำลาเคยรู้จักบ่
รู้จักโดนแล้วแต่ว่า
บ่
บ่ได้เจอบ่อนอื่นหั้นนะแบบบ่เคยเจอบ่อนอื่นอยู่ปากซัน
อืม
กับหมู่กับใครเนาะ
เอ้า
อืม
จั่งซี้ถ้าไป3 มื้อเนี่ยแสดงว่าต้องกลับมาเล่นสงกรานต์อยู่ปากซัน
แม่น
บ่เล่นอยู่พู้นเลยตั่ว
อ๋อ
บ่เล่น
ไปตังเนาะ
คือสิม่วนเนาะอยู่พัทยาหั้นน่ะถ้าว่าเล่นสงกรานต์เราก็บ่เคยไป
โอ้แต่ว่าเสี่ยงอยู่เดะนี่เพราะว่าถ้าเราไป3 มื้อช่วงกลับขึ้นมามันสิเจอกับคน กำลังสิแห่ออกจากกรุงเทพแล้วจองรถสิบ่ได้
แม่นเราต้องจองน่าจะจองล่วงหน้าสิบอก
โอ๊ยมันต้องเป็นเดือนเดะคันช่วงเทศกาลเนี่ย
จอง ตาม อะ
มันต้องจองเป็นเดือนเดะบ่แม่น2-3
จอง ตามแอป
มื้อเดะ
บ่แน่ใจ
เพราะว่าถ้าขึ้นจั่งซี้อาจสิเจอรถนอกสายที่เขามาเสริมถ้าเกิดว่า
เออ
อืม
รถแล่นปกติบ่มี
แม่นเสี่ยงหลาย
เสี่ยงหลาย
แม่น
เครื่องบินนี่เบิดสิทธิ์เลยล่ะจองช่วงเทศกาล
ถ้ารถกลับบ่ได้ก็อยู่พัทยาเลย
อืม
ถ้ากลับบ่ได้ก็อยู่ยาวๆ
อยู่ยาว
เงินเบิดก็ซอกล้างถ้วยล้างบ้วงแถวนั้นแหละ
บ่เบิดดอก <laughs> ก็สิถามแค่นี้ล่ะเดี๋ยวจั่งคุยกันไปนำรถ
<laughs> อืม
สิไปส่งสนามบิน
โอเค
เดี๋ยวเราก็จักโมงแล้ว
ตอนนี้14:56
อืมเดี๋ยวเราก็ออกไป
ว่าง บ่
เตรียมไป
เอาคือจึงโดดเลยนะ
ไปแล้วบ่
ไปสารเนว่าซีดเขา
อืม โอเค ไปเว้า เดี๋ยวเราสิเดินทางไป
เดี๋ยวเราสิเดินทางไป สนามบิน ต่อ เก็บของ
อย่าบิดนิดเด้
จ้าแบ็คกูสิเบิดแล้ว
เห็นยนต์เพิ่นจอดไว้ แอร์เอเชียวะ
เวียดเจ็ด
อ๋อเวียดเจ็ตเนาะอ๋อ
เรานู้นก็เป็น ไลออนแอร์
อ๋ออันนั้นว่ะสีแดง
ไลออนแอร์
ไลออนแอร์ ຮອດแล้ ว มาสองคนเป็นครั้งที่สอง
แล้วบัดนี้มันอยู่โซนนี้ มันสิเป็นสายการบินพวกหนึ่งกลุ่มหนึ่งอยู่ตึกพุ้น อีกโซนหนึ่ง ลองถามเขาว่าเวียดเจ็ตมันอยู่ขึ้นนี่หรืออยู่ขึ้นพุ้น ครับ ช่วงนี้นะครับ คำไสสิเข้าไปส่งบ่
โชคดีเด้อน่า โดย บ๊ายบาย